ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้แม่น้ำหนึ่งให้ วิ่งรูด 6 และ 3 ฟันที่ 6 ค่ะ 6 3 6 2 6 1 3 2 3 1 2 1 3 ตัวหมุน 6 3 2 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ